เมื่อคืนเล่นได้แจ่มแจ๋วไฉไลเป็นบ้าเลยว่ะไรอันกราเฟนเบิร์ก โอ้ กราฟครับ เราซื้อมาจากบาเยิร์นมิวนิกด้วยราคาค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรเผื่อทุกคนไม่รู้ว่า เฮ้ย มาจากไหนวะ ไอ้หนุ่มน้อยคนนี้ เขามาจากบาเยิร์นมิวนิกครับ ก่อนมาจากบาเยิร์นมิวนิกเขาก็มาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่รู้สึกว่าสไตล์การเล่นเนี่ย สวยงาม เขาขนานนามกันว่าไรกาดสองแฟรงค์ไรการ์ดครับตำนานนักเตะของฮอลแลนด์สามทหารเสือครับที่มีไรการ์ด งูเกงกองมันชื่ออะไรวะลุดกุลิตแล้วก็ อีกคนใครอะ จำไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรจ้ะมันนานแล้วจำได้ไรการ์ดกับลุดกุลิตโอ้โห เป็นตำนานของฮอลแลนด์ครับ คนนี้ครับเขากะเกณฑ์กันไว้ว่า เฮ้ย นี่มันไรกาดสองนี่หว่า เพราะว่าการเล่นของเขานี่ดู smooth สวยงาม การจับบอลอ่ะคุณสังเกตดูครับไรอันกราเฟนแบร์กเนี่ยพอจับบอลดูสวยงามนะ การไปกับบอลเขาก็สวยงามมาก ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับลิเวอร์พูลตัดสินใจซื้อมิดฟิลด์ตัวนี้มา เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับลิเวอร์พูลได้สังคายนากองกลางใหม่หมด เพราะว่า มิดฟิลด์ตัวรับคนเก่าที่เราชอบมากคือฟาบินโยก็ไปซาอุ จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ไปซาอุ ส่วนนาบีเกต้าก็กลับไปเยอรมันกับไบเออร์ เอ้ย เบรเมนทำให้ลิเวอร์พูลต้องหาซื้อกองกลางอเนกประสงค์เลยดีกว่า ต้องพูดคำนี้ครับสำหรับไรอันกราเฟนแบร์กครับ เขาเป็นมิดฟิลด์อเนกประสงค์ที่ลิเวอร์พูลต้องการ และเขามีการเล่น เป็นฟุตบอลเชิงสูงชั้นเชิงมีสไตล์ในการเล่นลิเวอร์พูลก็เลยเล็งเห็นแล้วว่าต้องเป็นกราเฟนเบิร์กครับ ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรที่ไม่ได้แพงมากนักลิเวอร์พูลจึงตัดสินใจยื่นข้อเสนอซื้อ ไรอันกราเฟนเบิร์กจาก บาเยิร์นมิวนิกจริงๆบาเยิร์นเขาก็ไม่อยากปล่อยนะฮะ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นโทมัสทูเคิลเป็นคนอนุมัติเองว่าปล่อยไปเลย เพราะว่ากลางเราล้นทีมก็เลยได้มิดฟิลด์คนนี้มาครับไรอันกราเฟนเบิร์ก ทำให้ลิเวอร์พูลต้องซื้อวาตารุเอนโด แล้วก็ จะซื้อ ไคเซโดกับลาเวียก็เขาก็ไม่มาก็ได้เอนโดกับกราเฟนแบร์กมา ก็ กราเฟนแบร์กครับถือว่าเป็นมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ครับ ตอนที่เขาเล่นที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยเขาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับคู่นะอาเผื่อยังไม่รู้ double อะไรวะ double pivot อะไรสักอย่างน่ะมิดฟิลด์ตัวรับคู่เนี่ยอย่างไรก็ตามครับกราเฟนเบิร์กเนี่ยยืนมิดฟิลด์ทางฝั่งซ้าย กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นตัวรับคู่ เสร็จแล้วครับเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับ อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเราก็จะซื้อเขาตั้งแต่ตอนที่อยู่ตอนที่ย้ายจากอาแจ็คแล้วแต่ว่าเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ได้ตัวเขาไปครับ แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันครับอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกนั้นเขาไม่สามารถเบียดตำแหน่งตัวจริงลงเล่นได้เลย ก็ลงเล่นได้บ้าง แต่แทบจะไม่เห็นเลยกับบาเยิร์นมิวนิกมีลงมาบ้างก็คงจะไม่ชอบใจโค้ชตอนนั้นน่ะโทมัสทูเคิลและก่อนโทมัสทูเคิลก็เป็นใครอ่ะก็เป็นนาเกลมันก็คงจะไม่ชอบไม่ชอบสไตล์การเล่นของเขาหรือยังไงก็ไม่รู้ครับ เลยไม่ค่อยได้ลงเร่ง และลิเวอร์พูลก็ติดต่อไปซื้อ เขาก็เลยอยากมาลิเวอร์พูลเพราะว่าเขามองว่าลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนกลางใหม่ทั้งยกชุดแบบเนี้ยเขาน่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นครับ หนึ่งในคุณลักษณะโดดเด่นของกราเฟนแบร์กครับคือความสามารถในการครองบอลเพื่อขึ้นไปในแดนของคู่ต่อสู้ครับ เขาเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ สามจุดเก้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีนะครับ เป็นกองกลางอันดับ ห้า ของลีกฮอลแลนด์ ด้วยความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรครับ การก้าวแต่ละก้าวเนี่ยก็เลยได้เปรียบฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นของเขาคือการแย่งบอลเมื่อวานครับ โอ้โห เมื่อวานการแย่งบอลของกราเฟนแบร์กนี่สุดยอดจริงๆครับ ที่ชนะอิฟวิดไป สองประตูต่อศูนย์นะ เห็นไหมครับ เข้าไปตันเข้าไปเบียด แต่อาจจะมีลูกที่แบบเหมือนจะเปิดปุ่มเข้าไปเนี่ยต้องระวังนะ เพราะว่าเขามี วี เอ อาร์ นะ แล้วก็บางทีก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกตามจังหวะบอล แต่ไปโดนปุ๊บโดนใบแดงได้ กราเฟนเบิร์กต้องเรียนรู้อันนี้ครับ เพราะว่าในยุคของอาร์เนอร์ผมมองแล้วครับ มิดฟิลด์ตัวรับจ่าเจ้า โอ้โห ถ้าบอสเราจะจับไรอันกราเฟนเบิร์กเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ เพราะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแบบสมัยใหม่ จริงๆเลย เพราะว่ากราเฟนแบร์กเนี่ยมีความเฉลียวและตื่นตัวในการเคลื่อนที่เพื่อการครอบครองบอลครับ อีกทั้งยังมีการผ่านบอลที่ถือว่าใช้ได้ เมื่อวานเป็นไง เปลี่ยนแกนนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหแม่นซะด้วย เมื่อประสานเข้ากับทุกอย่างครับ เขาจึงสามารถเอาตัวรอดได้ดี ภายใต้ความกดดันเห็นไหมครับ เมื่อวานนี้ในพื้นที่แคบๆโดนนักเตะของอิฟวิดเข้ามารุม สองสาม คน เขาสามารถดิ้นพลิกบอลไปได้ แล้วก็ไปแทงต่อให้เพื่อนเข้าไปทำประตูได้อีก โอ้โห นี่เลยจ้ะ ความสามารถของกราเฟนแบร์กที่ผมเคยบอกว่าเขาเป็นมิดฟิลด์เชิงสูง แต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วอาจจะจะยังไม่โดดเด่น เพราะว่าคล็อปตั้งใจเลือกวาตารุเอนโดก่อน แล้วก็วาตารุเอนโดก็ดันโชว์ฟอร์มได้ดีครับ แต่คราวนี้พอเป็นอาร์เนอร์สล็อตอาร์เนอร์สล็อตเขาก็มีแนวทางการเล่นของตัวเอง ก็คือเขาชอบมิดฟิลด์แบบกราเฟนแบร์กครับ ที่ไม่ได้เน้นรับอย่างเดียว แต่ต้องไปกับบอลได้ดี เน้นรุกบุกดุดัน และการวางบอลที่แม่นยำของกราเฟนแบร์กเนี่ยมีภาษีดีกว่าเอนโดตรงนี้แหละครับ และดันเป็นคนฮอลแลนด์เหมือนกันซะอีกอะเดโอ้โห หวานเจี๊ยบไปเลยคันนี้ กราเฟนแบร์กครับเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นง่ายๆครับคล้ายๆเคอร์ติสโจนน่ะสังเกตได้พอแปะบอลไปให้เพื่อนใกล้ๆเขาจะไม่ค่อยได้วางบอลยาวๆแบบ direct ยาวๆแบบฟานไดอะไรอย่างเงี้ย แบบถ้ากองกลางก็นึกถึงใครอ่ะนึกถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เงี้ยอ่ะเขาไม่ได้วางบอลยาวๆอย่างนั้นแต่เขาจะวางบอลแบบแปะใกล้ๆปุ๊บแล้วก็ตามไปกับเพื่อนตามไปกับเพื่อนเพื่อนตันปุ๊บอ้าวก็แตะกลับมาแล้วเขาก็ไปกับบอลเองได้อีกคือ พิเศษตรงนี้แหละกราเฟนเบิร์กสุดยอดมากครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้เลยครับกราเฟนแบร์กเนี่ยมีความปราดเปรียวคล่องตัว เยื้องเยื้องกายแต่ละทีเนี่ยผมดูแล้วท่าท่วงท่าเขาสวยงามไม่ใช่ว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วโอ้โหอวยซะแต่จริงๆครับถ้าคุณดูอ่ะเขาจะเป็นมิดฟิลด์ที่แบบว่าการเล่นสวยงามมีชั้นเชิง แล้วก็ปราดเปรียว และมันทำให้ไล่กดดันคู่แข่งได้ดีในแผนของอาร์เนอร์สล็อตครับเมื่อวานเห็นป่ะครับ ขนาดตอนเรานำสองศูนย์น่ะเราขึ้นไปบีบพื้นที่เขาว่าแบบ หน้ากรอบเขตไม่ใช่หน้ากรอบเขตโทษหน้ากรอบหกหลาโกเลยอ่ะคือยืนกันแบบแล้วก็ เอฟฟิที่พลาดหลายครั้งแต่เราจบไม่คมเองจ้ะโดยเฉพาะดีอาร์ตเอ้ยแต่ไม่เป็นไรจ้ะค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันไปเพิ่งต้นฤดูกาลแต่การไปกับบอลของกราเฟนเบิร์กที่ผม การไปกับบอลเขาที่ผมชอบมากๆเลยโอ้โหคือแบบเห็นไหมตอนที่ลูกจะออกจะออกข้างอ่ะแล้วเขาโดนกบกดดันอยู่สองสามคนอ่ะถ้าถ้าช็อตนี้ใครใครใครดูก็จะจำได้ปุ๊บจับบอลมาพลิกไปเจอหมุนตัวมาพลิกไปเจอปุ๊บแม่งหมุนตัวออกไปข้างเลยโอ้โหกราเฟนเบิร์กเนี่ย อ่ะในตำแหน่งเบอร์หกกับเอนโดเนี่ยเขาอาจจะแย่งบอลไม่ดีเท่าเอนโดแต่การไปกับบอลเขาดีกว่าครับเดิมทีเนี่ยลิเวอร์พูลมีตัวเลือกในแผงกองกลางที่ ที่เรียกว่าแข็งแกร่งอยู่แล้วแหละแต่เราขาดมิดฟิลด์เบอร์หกแบบนี้ครับและสล็อตก็มองว่าเขาเล่นได้โอ้โห กองกลางลิเวอร์พูลนี่ถ้าเกิด ไรอันกราเฟนบาร์กปรับตัวได้นะกับมิดฟิลด์เบอร์หกแล้วปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นเป็นแบบ รับเสร็จแล้วก็พาบอลลุกไปด้วยแบบ อย่างนี้ได้ทุกตลอดทุกเกมนะคือความคงเส้นคงวาดีกว่าเอาอย่างนี้อ่ะเขาเรียกว่าความคงเส้นคงวาถ้ากราเฟนแบร์กเนี่ยคงเส้นคงวาแบบเนี้ยไปยันจบฤดูกาลนะ ลิเวอร์พูลเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์จริงๆไม่ได้อวยเมื่อวานก็เห็นอยู่การเล่นของเขานี่มันสุดยอดจริงๆผมชอบมากเลยมิดฟิลด์แบบสไตล์กราเฟนแบร์กเนี่ยเดี๋ยวพอเล่นไม่ดีกูก็ด่าอีกแล้ว <laughs> แต่พอชมเราพอดีเราก็ต้องชมใช่ไหมจ๊ะเพราะเราคือลิเวอร์พูล <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะมิดฟิลด์คนใหม่เจอจรัสแล้วจ้ะไรอันกราเฟนแบร์กอื้อหือหวานเจี๊ยบไปเลยว่ะคนนี้